สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN ครับ channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Disney Plus Hotstar เช่นเคยนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Adamas นั่นเองนะครับ
Adamas.
아다마스. 아다마스. 아다마스를 훔칠 겁니다.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Adamas นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของสองพี่น้องฝาแฝดระหว่างฮาอูชินที่รับบทโดยจีซอง นักเขียนนวนิยายแนวลึกลับชื่อดัง และซงซูฮยอนที่รับบทโดยจีซองเช่นเดียวกันอัยการสายลุยประจำสำนักงานกลางกรุงโซลที่ทั้งคู่ได้มาเริ่มสืบหาความจริงเบื้องหลังคดีฆาตกรรมของพ่อของพวกเขาเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน เพื่อตามหาฆาตกรตัวจริงและอาวุธสังหารที่หายไปอย่าง Adamas ที่พวกเขาเชื่อว่ามีผู้มีอำนาจอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Adamas นั่นเองครับก็สำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่ก็รอดูเหมือนกัน เพราะว่าเฮียจีซองมาเล่นอีกเช่นเคยนะฮะหลังจากที่เฮียฝากผลงานล่าสุดในเรื่อง The Devil Judge นะครับซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนั้นดีงามมากจริงๆนะครับและครั้งนี้นะครับที่เฮียจีซองมารับบทนะฮะไม่ธรรมดาอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่ารอบนี้เขาจะมาเล่นเป็นฝาแฝดนะครับที่มี character ที่แตกต่างกัน และมีอาชีพการงานที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเคยดูผลงานของเฮียจีซองมาก่อนนะครับ ก็คือเฮียเคยเล่นในเรื่อง Kill Me Heal Me นะครับ ในบทที่แบบว่าเป็นคนที่มีหลายบุคลิกนะครับ ที่ตอนนั้นเขาน่าจะเล่น หก หรือ เจ็ด บทเลยมั้งครับ ในรอบนี้ครับก็เลยได้เหมือนมาดู Kill Me Heal Me อีกครั้งนะครับในบทบาทของ สอง พี่น้องฝาแฝดนะครับ ซึ่งเฮียจีซองจะต้องมาเล่นทั้งบททั้ง สอง บทนี้เลยนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับ และที่น่าสนใจนะครับก็คือในเรื่องนี้นะครับก็ได้ จะเรียกนางเอกไหมอ่ะเอาเรียกว่าเป็นนักแสดงนำหญิงดีกว่านะครับทั้งสองคนเลยนะครับมาประกบในเรื่องนี้นะครับคนแรกนะครับก็คือตัวซอจีเฮนั่นเองนะครับซึ่งเธอนะครับก็เพิ่งฝากผลงานล่าสุดทางช่องเดียวกันเลย Disney Plus นะครับก็คือเรื่อง Kiss Six Sense นั่นเองนะครับแล้วก็นักแสดงอีกคนนึงครับที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คืออีซูคยองนะครับซึ่งเราจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอนะครับจากเรื่อง Law School นะครับในบทของคังซนบีนั่นเองนะครับในรอบนี้ก็เลยเหมือนกับจะมีใช้คำว่าเป็นนักแสดงนำหญิงสองคนแล้วกันยังไม่บอกว่าเป็นนางเอกหรือว่าเป็นนางรองนะครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็คือจะมาประกบคู่กับเฮียจีซองทั้งสองบทบาทเลยนะครับแยกกันอย่างชัดเจนเลยนะครับและที่สำคัญนะฮะไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยครับช่วงนี้เป็นนาทีทองของเขาจริงๆนะครับเป็นยุคทองของเขาเลยนะฮะกับคุณอีคยองยองนะฮะซึ่ง <laughs> ช่วงนี้จะเห็นเขาเล่นเป็นตัวร้ายเยอะสักหน่อยนะฮะเหมือนช่วงนี้น่าจะร้อนเงินสักนิดนึงนะครับผลงานคือแบบมาเป็นตัวร้ายรัวๆนะครับซีรีส์เรื่องล่าสุดก็คือเรื่อง Why Her นะครับหรือว่าถ้า Disney Plus เหมือนกันก็คือเรื่อง Doctor Lawyer นั่นเองนะครับในรอบนี้ก็จะมารับบทเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องอีกเช่นเคยนะฮะก็เลยทำให้ครับนี่ก็คือเหล่านักแสดงหลักนะจริงๆก็ยังมีนักแสดงอีกหลายๆคนที่ไม่ได้พูดถึงที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเซตนี้ก็คือตัวละครหลักที่มีบทบาทสำคัญต่อในเรื่องนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ครับก็ก่อนจะมาพูดถึงในเรื่องนะครับให้ข้อมูลสักสองเรื่องก่อนแล้วกันนะฮะเรื่องแรกเลยก็คือ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะได้ผู้กำกับคนเดียวกับที่กำกับเรื่อง Kairos มานะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือการสับขาหลอกที่มีชั้นเชิงนะครับเพราะแต่ตอนเรื่อง Kairos นี่ก็คือเล่นแบบเขาวางปมมาดีมากวางการเล่าเรื่องได้ดีมากเลยและที่สำคัญก็คือเขาจะเล่นเกี่ยวกับพล็อตการสลับการเล่าระหว่างสองคนสองไทม์ไลน์ใช่ไหมฮะในเรื่องนี้นะฮะก็จะใช้มุกคล้ายๆกันครับโดยที่เขาจะผลัดกันเล่าเรื่องระหว่างฝาแฝดคนพี่นะครับอย่างตัวอัยการทรงนะครับกับฝาแฝดคนน้องนะครับอย่างตัวนักเขียนฮานะครับที่จะสลับบทบาทการเล่านะครับโดยที่ทั้งสองคนก็จะมีคล้ายๆกับเป็นเนื้อเรื่องของตัวเองนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกันแล้วก็ช่วยกันสืบสวนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเขาใช้วิธีการเล่าคล้ายๆเดิมนะครับและที่สำคัญนะครับ ทางผู้กำกับท่านนี้นะครับยังคงใช้ชื่อกรีกนะครับมาเป็นชื่อเรื่องนะครับอย่างเรื่องที่แล้วคือ Kairos ใช่ไหมครับเรื่องนี้คือ Adamas นะครับซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนรวมถึงผมด้วยก็น่าจะเพิ่งได้ยินชื่อ Adamas มาเหมือนกันว่าเอ้ยมันไปเกี่ยวอะไรกับกรีกนะจริงๆก็คือมันมีอยู่สองประเด็นครับ Adamas นะครับจริงๆมันคือรากศัพท์ของคำว่า diamond ก็คือเพชรนั่นเองนะครับก็คือตามโปสเตอร์ตามเนื้อหาเลยที่มันจะมีไอตัวลูกธนูที่ทำจากเพชรซึ่งเป็นอาวุธสังหารในคดีฆาตกรรมของพ่อของตัวพระเอกด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือ Adamas นะครับก็จะมีความหมายความหมายหนึ่งก็คือคำว่า invincible นั่นเองนะครับก็คือไม่มีทางปราชัยไม่มีทางแพ้ประมาณนี้ครับซึ่งมันก็จะไปค่อนข้างเข้ากับ character ของท่านประธานควอนนะฮะก็คือตัวร้ายหลักของเรื่องรวมถึงแฮซงกรุ๊ป นะครับก็คือบริษัทที่เขาดูแลอยู่นั่นเองนะครับส่วนอีกแง่มุมหนึ่งนะครับก็คือ Adamas เนี่ยอาจจะมาคุ้นชินกับเราในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในตัวละครนะฮะจากมังงะนะครับ Record of Ragnarok นั่นเองนะครับในบทบาทของพี่ชายของซุสกับโพไซดอนนั่นเองนะครับเป็นเทพโอลิมปัสองค์ที่สิบสามนะครับแปะรูปไปให้นะครับซึ่งในตำนานกรีกก็ยังไม่ได้ confirm ชัดเจนนะว่ามีตัวตนนี้อยู่หรือเปล่านะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับก็เลยเป็นที่มานะครับของชื่อเรื่องและคอนเซปต์ของเรื่องนะครับอย่าง Adamas นะครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับโอเคพูดเกริ่นมาเยอะแล้วนะครับมาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่านะฮะ คอนเซปต์ของเรื่องนี้ง่ายๆตรงไปตรงมาเลยนะครับมันก็คือการที่จะเกริ่นถึงสองพี่น้องฝาแฝดนะครับอย่างตัวฮาอูชินนะครับที่รับบทโดยจีซองนะครับเขานะครับเป็นนักเขียนนวนิยายนะครับแนวลึกลับนะครับที่บอกเลยว่าเป็นนักเขียนคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากนะครับผลงานที่เขาออกมาก็คือได้ยอดขายสูงสุดขายเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับและเขาเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความใจเย็นเยือกเย็นเป็นคนที่วิเคราะห์วางแผนเก่งนะครับซึ่งจะตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงนะฮะกับพี่ชายของเขานะครับอย่างตัวซงซูฮยอนนะครับซึ่งรับบทโดยจีซองเช่นเดียวกันนะครับตัวซูฮยอนนะครับก็จะเป็นอัยการนะครับประจำสำนักงานอัยการกลางกรุงโซลนั่นเองนะครับซึ่งเขาจะเป็นอัยการสายตรงฉินนะครับเป็นคนที่ตรงไปตรงมาหัวร้อนและไม่ยอมต่อความอยุติธรรมนะครับสองคนนี้นะครับเป็นพี่น้องฝาแฝดที่มีปม สำคัญในเรื่องก็คือเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อนนะครับพ่อเขาอ่ะถูกฆาตกรรมโดยคนร้ายคนหนึ่งนะครับซึ่งมันมีประเด็นแปลกๆอยู่สองเรื่องก็คือหนึ่งอาวุธสังหารมันหายไปครับอาวุธสังหารในคดีมันหายไปและอย่างที่สองก็คือตัวคนร้ายครับก็คือยอมรับสารภาพผิดทุกอย่างเลยนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้คดีจบลงไปแบบนั้นนะครับแต่ว่าพอมาปัจจุบันนะครับทั้งสองคนเหมือนได้รับเบาะแสบางอย่างครับในการที่เริ่มมาระแคะระคายว่าอ้าวจริงๆแล้วเนี่ยในคดีฆาตกรรมพ่อเขาเนี่ยคนร้ายอาจจะไม่ใช่คนร้ายตัวจริงก็ได้นะครับคนร้ายที่ถูกจับไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนร้ายตัวจริงอาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ได้โดยที่มีผู้มีอำนาจนะครับหรือว่าผู้มีอิทธิพลคอยบงการอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับทำให้ทั้งคู่ครับจึงได้มาเริ่มสืบสวนนะครับถึงข้อเท็จจริงข้อนี้นะครับแต่ว่าทีนี้ประเด็นของเรื่องก็คือว่าทั้งคู่ไม่ได้คุยกันครับและไม่ได้บอกกันด้วยว่าตัวเองอ่ะกำลังจะไปสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีของพ่อเขาในอดีตครับต่างคนต่างแยกย้ายไป หาข้อมูลของตัวเองนะครับซึ่งมันก็เลยจะกลายเป็นเนื้อเรื่องสองเส้นทางฮะเส้นทางแรกนะครับก็คือตัวฮาอูชินซึ่งผมขอเรียกว่านักเขียนฮาแล้วกัน นักเขียนฮานะครับเขานะครับได้เข้าไปในเส้นทางที่น่าสนใจมากก็คือเขาได้รับงานพิเศษก็คือได้รับไปเป็นนักเขียนเงาครับในการเขียนชีวประวัตินะครับของประธานควอนนะครับที่รับบทโดยอีคยองยองนั่นเองนะครับซึ่งเขานะครับเชื่อว่าตัวประธานควอนนะครับของแฮซงกรุ๊ปเนี่ยครับเขาเนี่ยแหละคือฆาตกรและ Adamas นะครับหรือว่าลูกศรนะครับที่มีหัวที่ทำจากเพชรนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของแฮซงกรุ๊ปเนี่ย คืออาวุธสังหารที่หายไปนั่นเองนะครับทำให้เขานะครับจึงได้อาสาตัวเองครับเข้ามาเขียนชีวประวัตินะครับของประธานควอนในคฤหาสน์นะครับของแฮซงกรุ๊ปซึ่งบอกเลยว่าโคตรใหญ่นะฮะใหญ่มากนึกว่าโรงแรมนึกว่าอาณาจักรนะครับทำให้เขานะครับจึงได้มาเริ่มนะครับตามหา Adamas หรือว่าอาวุธสังหารที่เขาคิดว่าคืออาวุธที่สังหารพ่อของเขานะครับและเขาจึงได้มาเกี่ยวพันกับประธานควอนและเหล่าสมาชิกในบ้านซึ่งบอกเลยว่าโอ้โห ตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยนะครับทั้งแม่บ้านทั้งหัวหน้ารปภซึ่งทุกคนมีความลับมีปมบางอย่างและคอยจ้องจะเล่นงานเขาอยู่เสมอและที่สำคัญก็คือนะครับในเหตุการณ์นี้เองครับทำให้ตัวนักเขียนฮานะครับก็ได้มาเจอกับอึนเฮซูนะครับที่รับบทโดยซอจีเฮนะครับซึ่งตัวเฮซูนะครับก็คือเธอจะเป็นลูกสะใภ้นะครับของอาแฮซงกรุ๊ปนะครับก็คือเธอถูกแต่งเข้ามาด้วยเงื่อนไขทางธุรกิจนะครับทำให้เธอจริงๆก็คือแบบมาอยู่ในบ้านหลังนี้แบบจำยอมนะครับแล้วตัวเธอเองก็ดูเหมือนจะมีปมมีความแค้นบางอย่างกับตัวแฮซงกรุ๊ปด้วยทำให้เธอจึงได้มาใช้คำว่าแอบคอยช่วยเหลือนักเขียนฮาแบบลับๆนะครับโดยตัวเธอเองนะครับก็มีจุดมุ่งหมายที่ไม่ได้บอกใครเช่นเดียวกันนะทำให้ทั้งสองคนนี้จึงได้มาร่วมมือกันในการตามหา Adamas และก็ตามหาความจริงเบื้องหลังการตายของพ่อเขาในคฤหาสน์แห่งนี้นะครับอันนี้คือรูทที่หนึ่งหรือว่า เส้นเรื่องที่หนึ่งที่เล่าผ่านตัวนักเขียนฮานะครับตัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับของตัวอัยการทรงนะฮะตัวอัยการทรงนะครับก็คือเขานะครับก็ได้ใช้ชีวิตของเขาเรื่อยไปนะครับไม่ได้แบบสนใจเกี่ยวกับคดีของพ่อสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาก็ทำงานเป็นอัยการไปเรื่อยๆนะครับจนวันหนึ่งนะครับเขานะครับได้มาพบกับนักข่าวคิมซอฮีนะครับที่รับบทโดยอีซูคยองนะครับตัวนักข่าวคิมนะครับก็คือตัวเธอนะครับมีความเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมพ่อเขาในอดีตด้วยนะครับซึ่งผมไม่ได้ spoil นะครับว่าเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับเธอนะครับจึงได้มีความสงสัยและเธอเชื่อว่า ตัวคนร้ายในคดีที่ถูกจับไปและกำลังจะถูกประหารเนี่ยคนนี้เป็นคนบริสุทธิ์นะครับแล้วเธอจึงได้มาเกลี้ยกล่อมตัวอัยการทรงให้ร่วมมือกับเธอนะครับแล้วก็ด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างครับทำให้ตัวอัยการทรงกับตัวนักข่าวคิมครับจึงได้ร่วมมือกันสืบหาความจริงไปเรื่อยๆเลยนะครับว่าไอ้ฆาตกรที่ถูกจับไปเนี่ยเป็นคนร้ายจริงๆหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วในเหตุการณ์นั้นครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งเมื่อสองรูทนะครับหรือว่าสองเส้นทางสองพี่น้องคนนี้ครับได้ดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้พวกเขาพบกับความจริงที่น่าตกใจครับว่าในคดีฆาตกรรมพ่อเขาเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันกับแฮซงกรุ๊ปนะครับและตัวแฮซงกรุ๊ปเองตอนนี้ก็กำลังวางแผนอะไรบางอย่างที่จะเกี่ยวกับการผลักดันประธานาธิบดีคนปัจจุบันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวประธานควอนแห่งแฮซงกรุ๊ปนะครับก็คือเขาสามารถทำได้ทุกวิถีทางในการจัดการอุปสรรคขวากหนามของเขานะครับโดยที่เขาจะมีบริษัทนะครับก็คือ Ares นะครับเป็นบริษัทลูกของเขาที่จะคอยมาจัดการเหล่าคนที่เป็นอุปสรรคของพวกเขานั่นเองนะครับทำให้ทั้งสองพี่น้องนะครับจึงต้องพยายามสืบหาความจริงและก็ต้องเอาตัวรอดนะครับจากไอ้บริษัท Ares หรือว่าที่เราจะเรียกย่อๆว่าทีม A ด้วยนะครับแล้วก็ต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดคืออะไรแล้ว Adamas นะครับจะใช้อาวุธสังหารที่ใช้ในการก่อคดีฆาตกรรมคดีนี้หรือไม่นะครับก็ในเรื่องก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนะครับที่ตอนนี้ผมดูไปแล้วประมาณห้าตอนนะครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าซีรีส์เรื่อง Adamas เนี่ยครับก็เป็นซีรีส์เรื่องนึงที่เล่าเรื่องได้น่าสนใจมากนะครับถ้าเกิดคุณเคยดูไครอสมาก่อนหรือยังไม่เคยดูนะฮะผมแนะนำเรื่องนี้สุดๆเลยนะครับจะรู้เลยว่านะครับวิธีการเล่าเรื่องของผู้กำกับท่านนี้ครับก็คือเขาจะเล่นเป็นสองไทม์ไลน์หรือว่าเป็นสองกลุ่มสองคนนะครับที่จะตัดสลับกันเล่าเรื่องนะครับซึ่งมันจะทำให้เรื่องนี้มันไม่ได้น่าเบื่อและก็ที่สำคัญก็คือมันจะทำให้แบบพอถึงจังหวะสำคัญใช่ไหมฮะ พอเล่าเรื่องไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บพระเอกกำลังจะเจอปมสำคัญปุ๊บตัดจบมาเล่าอีกคนหนึ่งแทนอ่ามันจะเป็นมุกประมาณนี้ครับสำหรับอ่าสไตล์ของผู้กำกับท่านนี้นะครับซึ่งมันทำให้เราดูแล้วมันสนุกอ่าและที่สำคัญนะครับก็คือถึงแม้ว่าเรื่องนี้ปมหรือพล็อตเรื่องมันจะดูมันเขาเรียกว่าอะไร มันจะดูแบบธรรมดาไปหน่อยนะก็คือแบบว่าอ่ะสองพี่น้องฝาแฝดมาร่วมกันสืบหาคดี เบื้องหลังการตายของพ่อเขาในอดีตนะครับซึ่งตอนแรกผมก็รู้สึกว่าแบบพล็อตมันก็ดูไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าพอมาได้ดูจริงๆนะครับต้องยอมรับเลยว่าหนึ่งในสองเส้นทางอ่ะผมชอบเส้นทางของนักเขียนฮามากเลยอ่ะ มันคือการที่ตัวละครนักเขียนนะครับเข้าไปอยู่ในดงของศัตรูเลยไปอยู่ในคฤหาสน์ของศัตรูเลยครับซึ่งเป็นคฤหาสน์ขนาดใหญ่เป็นอาณาจักรย่อมๆเลยนะครับมีห้องแบบโอ้โหเป็นร้อยๆห้องเลยมั้งมี พื้นที่ส่วนตัวด้วยทำให้พระเอกครับเหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งนะครับแล้วก็คอยไปสืบหาความจริงไปหาข้อมูลสำคัญและที่สำคัญก็คือเข้าไปตามหา Adamas ด้วยนะครับทำให้เหมือนกับโหมันเป็นอีกเส้นเรื่องเป็นมันเป็นอีกเรื่องนึงไปเลยที่เหมือนนึกออกไหมครับเหมือนสไตล์แบบนักเขียนนิยายลึกลับเข้าไปในคฤหาสน์ที่ ปิดกั้นจากคนภายนอกอะไรประมาณนี้ครับมันอารมณ์ประมาณนั้นเลยคือชอบมากคือเส้นเรื่องของนักเขียนฮาคือผมแบบผมผมซื้อเลยผมชอบมากเลยแล้วก็คอยมาลุ้นว่าแบบพระเอกจะไปเจออะไรรวมถึงต้องมารับมือกับเหล่าคนประสาทแดกในคฤหาสน์ของประธานคอนด้วยโดยเฉพาะแม่บ้านนะฮะผมโคตรรำคาญบทแม่บ้านเลย <laughs> คือต้องบอกว่าเล่นดีนะครับแล้วก็เล่นได้น่ารำคาญสุดๆเลยนะครับเป็นบทหนึ่งที่ทำให้ก็เป็นสร้างสีสันในเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ ส่วนในฝั่งของอัยการทรงเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า ธรรมดาไปสักนิดนึงนะครับก็คือพล็อตอัยการธรรมดาที่ก็มาร่วมมือกับนักข่าวนะครับในการหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของพ่อเขานะครับซึ่งเส้นนี้เมื่อเปรียบเทียบกันกับเส้นของนักเขียนฮาแล้วเนี่ยมันก็เลยดูแบบจืดไปนิดนึงนะครับแต่ทีนี้ครับประเด็นสำคัญของเนื้อเรื่องนะครับตอนแรกผมนึกว่าถ้ามันเดินไปแค่สองเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะโอ้โหจืดไม่สนุกหรอกจนกระทั่งนะครับเขาค่อยๆปล่อยข้อมูลออกมาว่าโอเค ไอ้สองพี่น้องเนี่ยครับโอเคเขามีข้อมูลมีหลักฐานแล้วพยายามจะเดินเรื่องไปก็จริงแต่ว่าอย่าลืมนะฮะว่าไอ้แฮซงกรุ๊ปนะครับหรือว่าบริษัทของประธานคอนเนี่ยมันเป็นบริษัทที่ผมเรียกว่าดำสุดๆเลยเพราะว่า เขาจะมีบริษัทลูกอย่าง Ares นะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าทีม A ก็ได้ครับที่จะเป็นคล้ายๆกับหน่วยปฏิบัติการกวาดล้างอ่ะก็คือแบบถ้าเกิดใครที่ประธานคอนไม่ชอบขี้หน้าก็ส่งทีม A ไปฆ่าเลยนะครับซึ่ง ถ้าดูจากแค่จุดนี้ครับก็คือฝั่งพระเอกที่เป็นตัวนักเขียนแฮครับก็คือไปอยู่ในคฤหาสน์ไปอยู่ในดงศัตรูอยู่แล้วโดนเก็บเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ส่วนไอ้ฝั่งอัยการทรงนะฮะก็โดนไอ้ทีม A ไล่กระทืบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยดูแล้วเนี่ย ยังไงก็ไม่รอดครับพระเอกยังไงก็สู้ไม่ได้ครับเขาก็เลยส่งปาร์ตี้ที่สามเข้ามานะครับซึ่งผมไม่บอกนะครับว่าเขาเป็นกลุ่มอะไรนะครับแต่บอกเลยว่าปาร์ตี้ที่สามครับหรือว่ากลุ่มที่สามนะครับมาเป็นตัวคานอำนาจระหว่างฝั่งพระเอกแล้วก็ฝั่งของตัวแฮซงกรุ๊ปนะครับซึ่งจะคอยสนับสนุนทั้ง อัยการทรงแล้วก็นักเขียนฮาด้วยมันทำให้เนื้อเรื่องมันเลยดูเข้มข้นขึ้นแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองและที่สำคัญก็คือว่าเขาจะชอบให้เราคิดว่าแบบ เนื้อเรื่องมันไม่มีอะไรหรอกครับแต่ว่าพอดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย คุณจะเห็นเลยครับว่าผู้กำกับจะแบบสับขาหลอกเก่งมากเลยคือตอนแรกผมดูไปประมาณ ห้าถึงหก ตอนใช่ไหมครับแล้วตอนแรกผมก็แบบว่าเฮ้ยถ้ามันสามารถตามหา Adamas ได้ก็จบใช่ไหมครับนั่นแหละครับพอไปเจอของจริงปุ๊บแหมยืดเรื่องยืดเรื่องเก่งนะครับสับขาหลอกเก่งนะครับก็เลยบอกว่าเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมากสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของนักแสดงนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าเฮียจีซองแบกเลย <laughs> แบกสุดๆนะครับเพราะว่าเขาต้องเล่นเป็นสอง character ใช่ไหมครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับนิดนึงว่ารอบเนี้ยผมแอบแยกตัวละครของอัยการทรงกับตัวนักเขียนฮายากสักนิดนึงเพราะว่าด้วยทรงผมด้วยบุคลิกของเขาเนี่ยมันมีบางอย่างที่มันคล้ายๆกันอ่ะคือเอาง่ายๆถ้าเกิดแต่งตัวเหมือนกันคือแยกไม่ออกเลยนะครับแต่ว่าถ้าคอย ดูไปเรื่อยๆคอยซึมซับบุคลิกของตัวละครไปเรื่อยๆจะเริ่มแยกออกครับว่าสองคนนี้มันมีสไตล์ที่แตกต่างกันอยู่นะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเฮียจีซองก็ยังคงเล่นดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตั้งตารอครับการปล่อยของของเฮียในตอนต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ ในฝั่งของตัวซอจีเฮเนี่ยผมต้องชื่นชมเธอก่อนเลยครับว่าผมว่า character ประมาณนี้แหละโคตรเหมาะกับเธอเลยก็คือเป็นหญิงสาวลึกลับที่ดูมีปมความแค้นบางอย่าง แต่ไม่ได้พูดออกมาครับแล้วก็คอยช่วยเหลือตัวละครพระเอกคอยสนับสนุนเขาอยู่ห่างๆแต่ว่าตัวเธอเองก็ไม่ได้แบบว่าเป็นเส้นตรงนะครับเพราะเธอก็มีจุดมุ่งหมายของเธอเองครับที่การช่วยเหลือพระเอกมันคือแค่เป็นผลประโยชน์ร่วมเฉยๆนะครับซึ่ง character ของเป็นคุณนายผู้สูงศักดิ์แล้วก็ดูแบบนิ่งๆเย็นชาเนี่ยผมว่าโคตรเหมาะกับตัวซอจีเฮเลยครับเมื่อเทียบกับเรื่องที่แล้วอย่าง Kiss Six Sense ที่ผมว่าไม่ค่อยเข้า character ของเธอเท่าไหร่นะครับส่วนตัวอีซูคยองนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องนี้เธอก็ได้ดึงศักยภาพของเธอมาอย่างเต็มที่เลยนะครับในบทบาทของตัวนักข่าวคิมที่ผมถือว่ามาประกบคู่กับ เฮียจีซองแล้วไม่ได้ drop เลยนะครับเป็นตัวละครที่คอยส่งเสริมกันแล้วก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน คุณอีคยองยองไม่ต้องพูดถึงเนาะเล่นเหมือนเดิมเดะเลยตัวร้าย ที่มีอิทธิพลและโหดเหี้ยมอำมหิตเหมือนเดิมเดะเล่นดีเหมือนเดิมนะครับก็เลยทำให้นะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับเรื่อง Adamas นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวลึกลับนะครับที่จะเน้นการสืบสวนตามหาหลักฐานตามหาข้อมูลความจริงต่างๆนะครับโดยที่เขาจะแยกเล่าเป็นสองเส้นเรื่องระหว่างตัวฝาแฝดคนพี่กับฝาแฝดคนน้องนะครับซึ่งการเล่าจะไม่เหมือนกันคนนึงก็คือเข้าไปในคฤหาสน์ของศัตรูเพื่อตามหาหลักฐานคนนึงก็คือสืบหาความจริงด้านนอกและยังต้องหลบหนีการตามล่าของ ทีม A นะครับหรือว่าทีมของคนร้ายที่จะมาเก็บพวกเขาด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าคุณเป็นแฟนคลับของเฮียจีซองนะครับผมเรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เฮียจีซองก็คือเล่นดีเหมือนเดิมนะครับเล่นได้จัดหนักจัดเต็มเช่นเคยแถมรอบนี้เล่นบทบาทเป็นสองคนด้วยนะครับและแน่นอนถ้าคุณเป็นแฟนคลับของตัวซอจีเฮหรือว่าตัวอีซูคยองนะครับก็เรียนเชิญเลยเพราะว่าในเรื่องนี้ทั้งสองคนก็มีบทบาทที่โดดเด่นและน่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับและสุดท้ายนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเหตุการณ์นะครับเบื้องหลังการฆาตกรรมพ่อของเขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นและ Adamas นะครับเป็นอาวุธสังหารจริงๆหรือเปล่านะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Adamas นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Adamas นะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ Disney Plus Hotstar นั่นเองนะครับทุกวันพุธและก็วันพฤหัสนะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะใครชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย